เฟรนคราฟ Official
เฮ้ยเธอทำไมเธอกลายเป็นห่านอย่างเงี้ยห่านหรือเป็ดเนี่ย
เฮ้ย ผมได้การเสกนี้เป็นเป็ดเป็นห่านไว้ทุกคนดูดิ
เฮ้ยฮัลโหลเธอ
ห่าน
โอ้โห
ทำไมอยู่ๆเป็นเป็ดอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย
แล้วคาบแอปเปิลอะไรไว้ที่ปากด้วยอ่ะ
เย้ดูดิเป็ดว่ะนี่แล้วก็คาบแอปเปิล
เฮ้ยทำไม
มันเป็นคำสาป
เป็นคำสาปผมได้คำสาปน้องนี้เว้ยแบบเข้าเซิร์ฟมาก็
โดนคำสาปเหรอไม่นะโอ้
ใช
เป็นเป็ดเลยทุกคน่
เป็ดได้นะ
แล้วให้พวกมันทำภารกิจให้แบบว่าผมจะทำคลิปช่วยคู่รักเว้ยเป็นนางฟ้าวันนี้ผมจะมาเป็นร่างเป็นนางฟ้า
ไม่ เราจะทำยังไงให้กลับเป็นร่างเดิม
นี่ทุกคนเป็นนางฟ้าโอ้โห
เขาไม่รู้
เขาไม่อยู่
งั้นเดี๋ยวตามเข้ามาก่อนนะมีแอปเปิล
โอ้โห
เราจะทำยัง
ให้กิน
นางฟ้าเสกให้เป็นเป็ด
ไงดี
ลองกินแอปเปิลดูเผื่อกลายเป็นคน
อะทุกคน เดี๋ยวนะชึบชึบชึบเดี๋ยวนะผมต้องทำการแบบว่า
กินสิ
จริงเหรอ
กินเลยกินเลย
เอานี้มาว่ะ
จะดีเหรอ
ยี่สิเผื่อกลายเป็นคน
ฮัมมันขึ้นอะไรอะ
เฮ้ย กินอีก
ฮัม
งำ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 
หำมานะทุกคนหำมานะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนแล้วก็ตัวนั้นคือตัวอะไรอะตัวนี้เปล่า
ว้าวเป็นไงบ้าง
อืมไม่
ไม่ใช่ป่ะ
ยังกลายเป็นเป็ดอยู่แล้วเราจะไปไหนเดียเราต้องเดินทางตามหาความจริงเพื่อที่จะได้กลายเป็นคนเหมือนเดิม
ใช่
ใช่แล้ว
ไปไปเป็ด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 
นั่นสิเอ๊ะเดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
มัน
เรา
เดี๋ยว
ไปโจมตีคนตรงนู้นเหรอเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะ
น้าไม่ได้
ช่วยด้วย
นี่ทุกคนนี
เข้าอ่ะ
ช่วย่ด้วย
ชึบเดี๋ยว
ช่วยด้วย
ทับ ทับปึ๊บ
ช่วยด้วยหน่วยเอาหายไปแล้ว
ปึ๊บ นี่ไงแล้วทุกคนผมเล่นการช่วยไว้นะทุกคน
ไม่นะเกือบตายขอแอปเปิลลูกหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวผมทำการแบบว่า แปลงร่างเป็นแบบพยาบาลกันไม่ใช่พยาบาล
ขอหน่อยได้ไหมแอปเปิลลูกหนึ่งได้ไหมขอแอปเปิลลูกหนึ่ง
อะไรนะ เขาเรียกว่าแม่ไอ้นางฟ้าทุกคนนี่นางฟ้ามีปีกด้วยทุกคนดูดิปึ๊บปึ๊บผมบินไปดิเอ้า
ขอลูกหนึ่งตายแล้ว
อยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวผม
อยู่ด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวนะผมใส่ปีกกัน
โอเคครับ
ชึบนี่ไงมาแล้วทุกคน
งำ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 
ฟึบ ฟิว
เดี๋ยวใครอ่ะ
ฟ
เว้ยึ
บโอ้โห ว้าวทุกคนดูดิ
ใครอ่ะมีบินลงมา
เฮ้ยใครอ่ะ
เป็นนางฟ้าทุกคนนางฟ้าฟิว
ด้วย ใครเนี่ย ว้าว
ว้าวนางฟ้าทุกคนดูดิ
เขาคือใคร
เดี๋ยวถ้ามัน
นางฟ้าโคตรน่ารักอ่ะโอ้โห
คุ้น
ฟิว
บินไปบินมา เดี๋ยวบินได้ด้วยหรอเดี๋ยว
ฟิว
นี่ไม่ใช่คนแล้วนี่นางฟ้าหรือเปล่าลงมา
ดูดิฟิว
ลงมาเรามีความเรามี
โอ้ย
ดูดิดูดิ
อะไรจะให้ช่วย
ฟิวมาแล้วจ้าโอ้โห
ลงมา
ฟืด
ลงมา ไปไหนแล้วอ่ะเขาไปไหนแล้วอ่ะเป็ด
ฟืบนี่ทุกคนโอ้โหมาแล้วจ้า
นี่ไง
เฮ้ย
โห มีอะไร
นางฟ้าคุณคือนางฟ้าใช่ไหมคุณมีปีก
จ๊ะ
คุณคือนางฟ้าใช่ไหมคุณตอบผมมา
ใช่ ใช่ใช่ทุกคนผมเป็นนางฟ้าเว้ยโอ้โห
ใช่ใช่ ผมมีอะไรให้ช่วยอ่ะถอนคำสาปแฟนผมหน่อยได้ไหมเขากลายเป็นเป็ดอ่ะ
ว่าไงหรอ เฮ้ย
เนี่ยดูดิเขาต้องเป็นเป็ดตลอดดูดิเขาก้มหน้าด้วยอ่ะ
จริงดิ นี่เฮ้ยจริงดิโอ้โห
ใช่ ลองพูดให้เขาฟังสิแคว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 
ชึบ <laughs> เหนื่อยวะ
รู้
เหงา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 โอ้โหดูดิเป็นเป็ดน้อยทุกคนโอ้โหโห
เขาเป็นเป็ดจริงแต่เขาพูดได้ มันนะ
แล้ว
เดี๋ยวเราต้องช่วย
ให้เรา
คุณเป็ด
ช่วยหรอ
ให้กลายเป็นคนเหมือนเดิม
งั้นให้เราช่วยหรอ
ให้เราช่วยเหรอใช่แล้วก็เขาเป็นเป็ดอ่ะ
ให้เรา
ฉันว่าเป็นเพราะ
ทำไงดีอ่ะเราช่วยได้ไหมอ่ะเราแบบอยากให้เขากลับมาเป็น
บอสพึ่ง
ไม่นะไม่นะ
แล้วว่าเป็นเพราะบอสพึ่งแน่เลยทุกคนโอ้โห
ฉันว่าเป็นเพราะบอสพึ่งแน่เลยบอสพึ่งเหรอ
โอ้โห แต่
พึ่งเหรอนะ
กว่าจะ ไปหามันได้ ยากมาก
แต่กว่าจะไปหามันได้ยากมาก
โอ้โห ยากมากทุกคนกว่าจะไปหามันได้อะใช่
บอสพึ่ง เออใช่เราสู้กันล่าสุดคือเราไปสู้กับผึ้งนี่
ใช่โอ้โหดูดิ
เออแล้วเหมือน
โอ้โห
ราชาผึ้งมันสาบอะใช่ไหม
ใช่โอ้โห
เออ
น่าสงสารจัง
เพราะฉะนั้นเราต้องไปกำจัดมัน
น่าสงสารจัง
ใช่ใช่
สวัสดีครับผมรายการ1209จำกัดมหาชนนะครับวันนี้มาอยู่กับใครครับเนี่ยคนเดิมนี่ไหมนะครับนะ
อยู่กับผมบอสครับ
ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาทำการแบบว่าสอนคนในเฟรนครับทำแบบว่าทำเพลงนะครับผมใช่ไหมครับคุณบอส
ใช่แล้วทำเพลงจากภาษาเทพ
แต่เพลงเราเนี่ยใช่แต่เพลงเราจะทำแบบภาษาเทพนะครับก็คือแบบว่าไงสอนเขาไปดิ
ปดิชงปดงหังเฮงแล้วก็รวมกับบีทให้มัน
ใช่ครับเดี๋ยวนะใช่วันนี้เรามีเพลงให้ฟังกันนะครับก็รอฟังกันเลยนะครับผม
อ่า ครับผม
ก็วันนี้ก็ มีแขกรับเชิญก็คือบอมครับฟิล์มเมอร์แล้วก็พี่ซาบอนนะครับที่มาร่วมจอยกันวันนี้นะครับผมก็จะเป็นยังไงก็
ใช่แล้ว
ไปชมกันเลยนะครับยูฮู กดอ่านละ
กูเข้าไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
จัดไป3 2 1โอเคนะครับผมก็ทำการแบบว่ามันเตรียมอะไรกันที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็ทำการแบบว่ากำลังให้ทุกคนอ่ะแต่ละคนอ่ะไปแบบไปอัดคลิปเสียงมานะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมว้าไปตอนแบบว่าเอาลงโปรแกรม mix เพลงเลยครับผมจากทีนี้ก็ไปชมกันเลย
ไม่มีเสียงซาบอนครับ
ไอ้มีครับผมโอเคนะครับผมแล้วผมจะมาทำการแบบว่าเอาเสียงทุกคนใส่กันเลยนะครับแต่ผมจะแบบบอกตัวอย่างให้ดูนะครับผมแล้วผมจะแบบทำการ
เฮ้ยมี
mix ของทุกคนให้เสร็จแล้วก็ไปดูอีกทีท้ายคลิปว่าเพลงเต็มจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าอัดตรงไหนเนี่ยผมอัดตรงนี้เลยกัน เอ้ยสระปงอาซังกบดุยอาสปงเชงอีกาสบดูอาชองโกซิกามามาชองกระบองโชเอาซิกามาลากาอาสบังกุยอาสบังตาอาชบังกุยอาบังสังกาอาลบังโฮเอสคาร์มาช่วยบดบาชียาบดิกานายซามาเลเฮยโอมาริกาตาเย็ดมาจะจาบกับปาชคอมากะฮา เอาปา ชีฟาชมาอาอุซาอิสปาปะดะเหียวมายิงกาบูจิงโบอิงบางจุกะเด้งเหงาปายิงง ย่า ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเต็มกันท้ายคลิปนะผมใครไม่ฟังอ่ะโคตรพลาดบอกแค่นั้นแหละว่าไปเลยกันครึ่ง ชื่ออะไร
น่าสงสารยังใช่น่าสงสารมากเลยดูสิเป็ดตาดำๆเนี่ย
กันอ่ะโอ้โห เป็นตาดำๆคอห้อยๆโอ้โหโอ้โหดูดิ
ใช่หน้าด้วย ชื่ออะไรกันอ่ะผมชื่อบอสครับแต่คนนี้เขาชื่อนีแต่
โอ้โห อ๋อ ชื่อนี
ถ้าเป็นร่างเป็ดเขาน่าจะชื่อแควก
ชื่อแควกอ๋อ
ใช่
โอ้โห
แควก
ไหน
เอ้ยอย่าตีเอ้ยอย่ากัดโอ้ยอย่าจิก
เป็ด ลองพูดสิ ไหนเป็ดลองพูดสิโอ้โห
ไหนเป็ดลองพูดสิเป็ดพูดพูดภาษาเป็ด
<laughs> โอ้อุ้ย
พูด
อุ้ย
พูดสิ
น้องเป็ด
พูด
น้องเป็ดโอ้ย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 อ๋อ
อะไรนะ
มันไม่ออก
<laughs> อ๋อ
นั่นแหละเขาพูดภาษาคนได้ไงเขาพูดภาษาคนได้
อ๋อโอเคเลย
ใช่เป็นเป็ดพูดภาษาคนได้
แสดงว่า ยังไม่
แล้วเราจะช่วยคุณเป็ดยังไงเดีย
เป็นไรมากโห
แสดงว่ายังไม่ได้เป็นอะไรมากใช่แต่สักพักนึงอาจจะเป็นเสียงแบบแควกแควกแล้วก็ได้
เอาไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะโอ้โห
โอ๊ยจะตายแล้ว
แควก
เอาไงดีอ่ะ
เอาไงดีอ่ะใช่เราต้องไปหา
เรามี
ราชาผึ้งไง อย่าตีเรานะ
วิธีอยู่
จะตายแล้วเจ้าเป็ด
เรามีวิธีอยู่
เราตายแล้ว
เขียวเขียว
แต่ว่า
เรามีวิธีอยู่หิวเหรอ
เขียว
ต้องการ
หิวอะ
เขียว เขียว
หิวก็ไม่จำเป็นต้องมาจิกคนก็ได้นะมีวิธีแต่ว่าต้องการ Ender Pearl
แต่ว่าต้องการ Ender Pearl ใช่ทุกคนเราต้องการ Ender Pearl อ่ะโอ้โห
เราจะหา Ender Pearl จากไหนอ่ะเราอาวุธก็ไม่มีเราต้องไปฟาร์มของใช่เราต้องไปตัดไม้
แบบ ห้าม ฆ่าจาก
เฮ้ย เป็ด
เขียว
Enderman
ช่วยด้วยเป็ดหิว
เขียว
ต้องทำ quest
ห้ามฆ่า Enderman ทำไมอ่ะ
จะต้องทำ quest จากเราน้องเป็ดเหรอน้องเป็ดน้องเป็ดนี่เอาน้องเป็ด
ต้องทำ quest จากเราก็ได้ครับก็ได้แต่มีอาหารให้เป็ดไหมอ่ะเป็ดจะบ้าตายแล้วนี่กินเนื้อเป็ดเลย
นี่ไป เป็ดกินเนื้อเป็ดโอ้โหเป็ดก็กินเนื้อเป็ดไปโอ้โหดูดิโอ้โห
เออ
ว้าวโอ้โห เป็
ไม่แบ่งเลยนะโยนทิ้งอีก
ดน่ารักจังเป็ดน่ารักจังโอ้โห
เรา quest ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เป็ดน่ารักจังจริง
ช่วยนะ น้องเป็ดนี่เดี๋ยวเราช่วยนะน้องเป็ดเดี๋ยวเราช่วยนะน้องเป็ดโอ้โห
แล้วเราทำ quest ยังไงดี เดี๋ยวเราช่วยน้องเป็ดใช่แต่เราต้องทำ quest ใช่ไหมล่ะ
ไปหาของ ไปหาของกันไปหาของกัน
ยังหิวอีกเหรอ
คนดูดิ
ไปหาของกันไปเร็วเป็ด
ฟึบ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  ฟิวฟึบโอ้โห
ไปหาของเป็ด
ไปหาของกันดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคน
เป็ดอย่ากระโดดสิเป็ดกระโดดไม่ได้นะ
ชึบ เรามีนี่ให้ทุกคนดูดิ
บิน
มีโล่ทองคำ
เฮ้ย
มี
ด้วย
โล่นี่ให้อ่ะ
หัวรถทองทอง
มันคือโล่อะไร
นี่ทุกคนมีนี่ให้แล้วก็
มันคือน้ำผึ้งมันไม่ใช่ทองคำ
นี่ทุกคนผมจะมีตัว
มันเหมือนโล่ทองเลย
โล่ทองเหรอ
แต่ไปใช้ไม่ได้
เป็นคิวเลเวล1 ด้วย
ไปไม่มีโล่
อ้าว
โอ้โห
หน่วยใส่ไม่ได้นี่หว่า
แก ต้องไปตี
แควกแควกแควก
ก็จะเป็นเวล 1 แปลก
dungeon กัน dungeon ออกหรือไม่โทรเราต้องไปตี dungeon กัน
แกต้องไปตี dungeon กันใช่เอาโล่ไปก่อนเผื่อใช้ได้ไป
ขอ มีของไหม <laughs> ดูเป็ดน้อยดิทุกคน
มีของไหมไม่มีอะไรเลยเป็ดก็ไม่มี
ดูเป็ดโอ้โหเป็ดน้อยก็แบบ
แต่เป็ดคาบดาบแล้วฟันได้นะ
ชึบนี่ไงเอาไป
ขี้ที่ไหน
ชึบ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 
มาหน่อย
ชึบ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 แล้วก็ให้อันนี้ไปคนละ 64อันแล้วกันทุกคนนี่เอาไปเลย
นี่ ไงคาบดาบแล้ว
ดูเป็ดคาบนี่
ไม่ใช่นั่นเกาะ
ลองเป็ดคาบดิทุกคนเอาคาบดินเอ้ยเย็ดโอ้โห
นี่ไงดาบ ลองฟันสิ
น่ารักโอ้โหเดี๋ยวนี้น่ารักเลยป้องป้องโอ้โห
เอ้ยหมุน นี่หมุนเอ้ย <laughs>
สวยงามสวยงาม
เป็ด อุ้ยแต่โล่พังไวมากอ่ะโล่แบบกันได้แค่20
เดี๋ยว
ครั้งเองอ่ะจะพังแล้วเนี่ย
เราพาไปเดี๋ยวเราพาไป
พอตีแล้วโล่เล็กลงด้วยแหละ ลองตีดิ
มันเป็นน้ำผึ้ง
เดี๋ยวเราพา ใช่มันเป็นน้ำผึ้งมันเป็นโล่น้ำ
แต่ต้องตี 5ตัว
กินได้ด้วยมั้ง
นะเดี๋ยวพาไปทุกคนดูดิเปิดประตูวาร์ปไป
แต่ต้องตี 5ตัวได้เลย
เปิดประตูวาร์ปไปทุกคนโอ้โห
เฮ้ยเขาขุดอะไรอ่ะ
ชึบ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 ขุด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 ปอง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 ทุกคนดูนะดูนะ
อย่าไปโดนตัวเขานะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ๊บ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 โอ้โหฟึบตามมาทุกคนตามมา
เฮ้ยเข้าไปดูเข้าไปดูครับว้าว
ฟึบโอ้โห
ที่ไหนอ่ะ
ตามมาตามมาชึบชึบชึบตรงนี้ตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เป็ด เราอยู่ที่ไหนตามมาตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว
นี่มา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 นี่โอ้โห
ตามมาเร็วเป็ดเป็ดตามมาเป็ด
ชึบชึบนี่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 โอ้โห
ที่ไหนเนี่ย
มา ฟิวโอ้โหบินบินด้วยโอ้โห
เหมือนเขาบินได้ด้วยแล้วเราบินไม่ได้อะเขามีปีก
นางฟ้าบินได้ทุกคนฟึบโอ้โหฟิวฟึบนี่ตรงนี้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 
เออ ตามมาเร็วเป็ดเป็ดตามมาอยู่ไหมเป็ดทางนี้เป็ด
นี่น้องเป็ดน้อยน้องเป็ดน้อยนี่ตรงนี้ตรงนี้
แควกแควกแควก
ทางเข้าอยู่ทางนู้นนะคุณนางฟ้าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
แควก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 นี่ตรงนี้เลยกัน
ทางนู้น
นี่ไปงี้เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย Time set day Time set day ทุกคน
ว้าวว้าวตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะโห
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องมา
ฆ่า มัน
อ๋อ
ดิน้องมาดิ
มี
เฮ้ย
หลายบอส
ฆ่ามันฆ่ามันเป็ด
มีหลายบอสทุกคนต้องฆ่ามันนะโอ้โห
สวยสวยเป็ดมี
ภารกิจแบบสุดโหดอ่ะเดี๋ยวผมจะแบบว่าทำการเอามีด
creeper ด้วย
damage 1,000 ล้านมาแล้วกัน
ในกล่องมีอะไรเป็ด หูเต็มเลยเต็มเลย
ขโมยของ
โหเราช่วยเขาแล้วกันทุกคน
เฮ้ยได้สองสามตัวแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ชึบชึบชึบ
เอาได้เอาฆ่าได้หมดแล้วอะไร
ไม่ ต้อง หลายประเภท
ไม่อะไรอ่ะเราต้องฆ่าตัวไหน
ต้องหลายประเภท
เฮ้ยอย่าตี
ต้องหลายประเภทชึบชึบ
ต้องหลายประเภทด้วยเราตีหนึ่งประเภทแล้ว
ชึบชึบชึบ
เฮ้ยนี่ไง Ender Pearl เนี่ยเมื่อกี้
อันนี้ไม่ใช่บอส
นี่ตัวนี้
อันนี้ไม่ใช่บอสทุกคนอันนี้ยังไม่ใช่บอส
อันนี้ไม่ใช่บอสหรอแต่เราได้
ชึบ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 ขอ
Ender Pearl แล้วนะ เนี่ยเราปะปลื้ม
ใช้ ไม่ได้ใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้ทุกคน
ปาไม่ ใช้ไม่ได้เหรอโอเค
ชึบชึบชึบทุกคนเดี๋ยวผมพามานี่แล้วกันชึบปุ๊บ TP
งั้นต้องหาตัวใหม่ ข้างบนข้างบนข้างบนไปข้างบนไป
at A เดี๋ยวนะ at A at P
ข้างบนมีอะไรเนี่ยโอ๊ะ
ชึบ มานี่แล้วกันชึบชึบ
เอ้าโดนดึงมาด้านนอก
นี่อ่ะ เอาเลยมะ พร้อมยัง
เอาเลยไหมเอาเลยกินแก๊ป
เอาเลยไหมพร้อมยังทุกคนดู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 
หน่วยกินแก๊ป
ชึบผมจะเสก2 ตัวนี้ก่อนแล้วกันทุกคน
ไปเตรียมพร้อมครับเป็ดพร้อมสู้
ชึบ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 
ตัวอะไรนะนั่นตัวอะไร
เอา เดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิ
ไม่ใช่ตัวนี้สิ
มันคือตัวอะไรอ่ะเหมือนแมวน้ำอากาศ
มันคือแมวน้ำอากาศเหรอวะไม่ใช่ดิโอ้โห
ตาย
นี่ทุกคนดูนะมันจะฆ่ากันดูทุกคนดูดิ
นั่นนำ
งับมันงับตูดกันทุกคน
มันคือตัวอะไรนี่
มันงับตูดกันดูดิมันกัดกันเองโอ้โห
ตามมันหน่อย
ดูดิมันกัดกันเองด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนมันยังไม่สุดอ่ะ
สวยสวยครับสวยครับทุกคนสวยครับเฮ้ยเป็ดโดนดูด
ชึบ
เฮ้ยยังกัน
ชึบเจออมองอัดไปดิ
หูเต็มเลยหูเต็มเลย
โหเยอะมากทุกคน
เฮ้ยไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนคอดำหมอดูดิ
นี่แน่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 โอ้โหคนป่าก็มาช่วยเนี่ยไม่เด็กช่วยมันน่ะ
โห โหดูดิ โห คนป่าก็ต้องมาช่วยเดี๋ยวผมเสกมดแล้วกันทุกคน
สวย
ชึบเสกน้องมดอะน้องมดแบบสุดยอดมากอะ
ชุบชุบมาดิ
เฮ้ย
มาดิคิดว่าเฟี้ยวไอ้อ้วน
โคตรน่ารำคาญน้องมดอะดูดิดูดิดูดิโอ้โหโอ้โห
น้อยถอยกินแก๊บน้อยถอยกินแก๊บ
มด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 โอ้โห นี่มดมดมดเต็มเลยมดเต็มเลย
โอ้มดโคตรน่ารำคาญมีมดด้วยเหรอ
โหมดเต็มเลยทุกคน
ตายสวย
ชึบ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 เอาน้องเป็ดไปไหนแล้วอะ
เรียบร้อย เราลองตีมดไหม
น้องเป็ดเอา
มันเหลือพวกนี้
น้องเป็ดหาย
โอ้ยมดโอ้ยมดแดง
ฟึบนี่ไงน้องเป็ดน้องเป็ดหายเมื่อกี้น้องเป็ดตายทุกคนโอ้โหชึบชึบชึบมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
ขอร้องละ
ชึบมีกบด้วยเอามีกบด้วย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มดเหรอมดมด
หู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 
โอ้ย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 มีกบด้วยอ่ะ
หูหูช่วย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 โอ้โห เราช่วยอยู่นะเอาน้องเป็ดเอาน้องเป็ดตายเอา
โอ้ย
ชึบเนี่ยเอาใหม่มาใหม่น้องเป็ด
ตีมัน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 
โห
โอ้อะ
เอาน้องเป็ดตายทุกคนโหจะรอดไหมเนี่ย
ทำไมตายอ่ะ
จะรอดไหมเนี่ยทุกคนโห
อ้าว ข้างบน
งั้น เอานี่ไปงั้นเอานี่ไปโอ้โหเดี๋ยวนะ
งั้น ใส่
ชึบเดี๋ยวผมรอตีมันกันทุกคน ฮึบปุ๊บโอ้โหนี่นี่นี่แล้วก็เอิบ
มด งั้นเอานี่ไปอยู่ไหนอะ
นี่ไง นี่ให้น้องเป็ดแล้วกันทุกคนนี่เดี๋ยวเป็ดน้อยนี่ปะโอ้โห
เป็ด เป็ด เฮ้ยได้ดาบแดงว่ะเป็ดได้ดาบแดง
ให้เป็ดน้อยเอานั่นไปนะทุกคนดาบแดงไว้เพื่อเธอ
เป็ดได้ดาบแดงมาใช้นะ
9,999 ดอกทุกคน
รู้ตัวไหมเนี่ย เป็ดก๊อกก๊อกเป็ดก๊อกก๊อก
โห
นี่ครับดาบโอ้
เป็ดก็เปิดประตูเอ้ย แรงไหม
ก็อย่าฟันสิ
น้อนเป็ด
แรงจัด
แรงไหมน้องเป็ดอ๋อชึบชึบชึบทุกคน
<laughs> นอนเป็ด
ชึบ
แล้วจะไปนู่นยังไงเนี่ยโอเค
ฟึบ งั้น เรามีวิธี พิเศษ
งั้นอะไรอ่ะ
เรามีพิเศษ
หมุน เรามีวิธีวิเศษไหนนั่นก็คือ
แก ลอง บอกรักกันสิ แกลองบอกรักกันสิโอ้โห
นั่นคืออะไรแกลองบอกรักกันสิโอ้โหเป็ดเหรอเป็ดมานี่
ต้องการ พลังรัก ต้องการพลังรักใช่
ต้องการพลังรักเหรอ
ถึงจะ
งั้นรักเป็ดนะครับ
ช่วยได้
รักเป็ดที่สุดในโลกเลย
<laughs> ถึงจะช่วยได้เอาเป็ด
ไปไหน ขึ้นมาเป็ด
เป็ดบอกเอาเป็ดออกไปแล้วเอา
เอออ้าวหลุดเป็ดหลุด
เป็ดหลุดไปแล้วเอาทุกคนโอ้โห
เรียบร้อยเป็ดหลุด
เป็ดหลุดด้วยทุกคนเดี๋ยวนะต้องรอน้องเป็ดเข้ามานะทุกคนเพราะว่าแบบมันเป็นแบบไม่งั้นแบบเขาจะแบบไม่สามารถแปลงร่างเป็นคนปกติได้ทุกคนโอ้โห
มดฆ่าใบไม้ what
เริ่มไม่ดีละเนี่ยเริ่มไม่ดี
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
งั้นต้อง รอ น้องเข้ามา งั้นต้องรอน้องเข้ามาใช่ทุกคน
เข้ามาแล้วเป็ดเข้ามาแล้ว
ชึบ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 โอ้โห
เป็ดขึ้นมาเร็ว
นี่ทุกคนดูดิถ้าไม่
ถ้าไม่ทำให้
นั่น
ทำไม่สามารถกลับคืนเป็นคนได้ทุกคน
จบไม่สามารถกลับเป็นคนได้อ๋อคือ
ชึบโอ้โห
สรุปต้องบอกใช่ไหมโอเคโอเคเป็ดเป็ดมานี่เป็ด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 
ใช่ใช่ใช่จะบอกรักกันไว้ทุกคนต้องการพลังความรักอะไรเงี้ยเอ้ยอย่าไปโดนตัวนั้น
รักน้องเป็ดนะครับ
เฮ้ยโอ้ยโอ้โห น้องเป็ด
นี่ไงจุ๊บให้ด้วยเลย
บอกด้วย
เป็ดต้องบอกด้วยเป็ดบอกกลับ
ว่า อยาก กลับ
เอาดาบลงก่อนเอาดาบลงก่อน
เป็นคน
อ่า
เดี๋ยวตาย
เนี่ยว่าอยากกลับเป็นคน
รักเหมือนกันนะคะ
เออโอ้โหโอ้โห อยาก
อ่า
เป็น คน
นี่เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
อยากเป็นคนมากไหมเป็ด อยากเป็นคนมากไหม
อยากกลับเป็นคนมากไหมเป็ด
อยากเป็นมากๆเลยชีวิต
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วนะ
นี้ไม่มีอะไรมาทิ้งอยากเป็น
โอ้โห
มากๆเลยใช่
พร้อมยังนะคนพร้อมยัง โหได้เลยทุกคน
เฮ้ย
ได้เลยเดี๋ยวนะ
เขาจะอะไร
ชึบ
ถือบล็อกน้ำผึ้ง
ชึบ ได้เลยได้เลย
แต่ราชาผึ้งนะ
เดี๋ยว
ได้เลย
ได้เลย
เขาจะทำอะไรอ่ะ
นาง ฟ้าช่วย
จะทำอะไร
เดี๋ยวนางฟ้าช่วยโหตามมาทุกคนให้เขาตามมาก่อน
เดี๋ยวนางฟ้าช่วย
เดี๋ยว
ฟึบปึ๊บ เดี๋ยวนะ
นางฟ้าจะไป
นางฟ้าไปไหน
ต้องเป็นแบบ
ที่ไหน
นางฟ้าไปไหน
นางฟ้าจะไปตรงนี้นี่เองชึบชึบมานี่มานี่โอ้โหชึบชึบชึบต้อง
เฮ้ยเขาไปไหนอะ
ทำประตูไว้ทุกคนต้องทำมีแบบประตู
เขาวางบล็อกอะไร
ชึบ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 
เฮ้ย
มัน
ชึบชึบชึบปึ๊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 บ
คือบล็อกอะไรอะเราลองดูหน่อยใส่หมวกใส่โล่พร้อม
นี่ทุกคนวิธีการเชิญบ้านเป็ดไปทุกคนชึบปึ๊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 บโอ้โห
คืออะไรอะ
นี่อัญเชิญโอ้โห อัญเชิญ อัญเชิญผึ้งทุกคนอัญเชิญผึ้ง
อะไรสักอย่าง
อัญเชิญผึ้ง
ไอ้
อัญเชิญ
ปึ๊บ
เชื้อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ผีอ๋อผึ้ง
อัญเชิญผึ้งโอ้โห
มันคือที่อัญเชิญผึ้ง
เดี๋ยวนะทุกคนปึ๊บเดี๋ยว
จริงเหรอบ้าเปล่า
ผมจะให้มันสู้กับราชาผึ้งเว้ย ถ้าสู้ กับ ราชาได้ จะกลับได้
ถ้าสู้กับราชาได้จะกลับได้
น่าเศร้า
แต่ต้องไปกลับใน
ว้าว ไหนราชาอยู่ไหน เอามาให้หมดอ่ะ
โลกผึ้งทุกคนแต่ต้องไปกลับในโลกผึ้งแต่ต้องไปกลับในโลกผึ้งทุกคนโอ้โห ชึบชึบชึบ
แต่ต้องไปในโลกของพึ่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 งอ่ะไปไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตอนสลับร่าง ต้องไป โลกพึ่งใช่ตอนสลับต้องไปโลกพึ่งแต่ฆ่าบอสในนี้งงไหมชึบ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 โอ้โห
อ๋อ
ชึบ
เฮ้ยจะตีนะ
พร้อมยังทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังไปพร้อม
ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะทุกคนชึบชึบ ปงนี่ไงทุกคนปึ๊บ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 ทุกคนนี่เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะทุกคนเอาให้ได้นะ
อุ้ยอุ้ย นี่แน่พึ่งมาดีมาดีพึ่งอ้าวมีสลามด้วยเหรอ อึบไม่ใช่สลามกระจอกพึ่ง
โห สู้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 ทุกคนเป็ด
เป็ดตีเป็ดตีเป็ดตี
ตีไม่ถึงเป็ดตีไม่ถึง
อ้าวเป็ดตีไม่ถึงเป็ดต้องตีเป็ดต้องตีเป็ดต้องตี
โอ้โหเป็ดตีไม่ถึงทุกคนตีสลามไปก่อนละกันนี่ไงมาแล้วโอ้โห
ตัวพึ่งโอ้โหตัวโคตรใหญ่พึ่งเป็ดเป็ดลงมาแล้วพึ่งลงมาแล้ว
เป็ดลงมาแล้วพึ่งลงมาแล้วโอ้โห
พึ่งไม่ตีคนเหรอ
ชึบชึบชึบตีดิ่ง
นี่แน่สวยเป็ดฆ่าพึ่ง
โอ้โห เป็ดฆ่าพึ่งได้ด้วยโอ้โหชึบชึบชึบทุกคน
เป็ดฆ่าพึ่งแล้ว ต่อไปต้องไปโลกพึ่งถูกไหมไปไงอ่ะ
ใช่ต่อไปต้องไปโลกพึ่งทุกคนนี่ไงชึบชึบเดี๋ยวผมจะพาไปแล้วกันเอา Ender Pearl ปลุกเสกมาแล้วกันฟึบนี่อันนี้ไป
นี่ไงมีรังผึ้งอยู่
นี่อันนี้ไปทุกคนเอาไปไหนกันหมดอะ
ไหนเป็ดมานี่เป็ดมานี่เป็ดต้องเอา Ender Pearl นี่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 
เป็ดไปไหนกันหมดชึบชึบ นี่ทุกคนแล้วก็แบบไปกันเว้ยชึบชึบ
เอ้า มีเหรอไป
ปาไปเลย ปาไปเลยฟึบปั๊บ
ปาไปเลย
ชึบดูทุกคนเข้ามาในโลกพึ่งแล้วทุกคนโอ้โห
ปาไป ฟรุบ อ้าว อ้าวฟรุบนี่
ปึ๊บโอ้โหดูทุกคน
ไหนเป็ดมาชี้
เดี๋ยวเราเสกให้เดี๋ยวเราเสกให้
เดี๋ยวเราเสกให้
ชึบ
ได้เลย
ให้น้องนีกินนี่ไว้ทุกคนต้องเปิดเพลงพึ่งนะ
เดี๋ยวคุณอะไรนะ นางฝ่าเขาจะเสก
คุณ นางฝ่า จะเสกให้แป๊บนึงนะ
มายืนนิ่งๆสิไปไหน
ชึบชึบเดี๋ยว jukebox อยู่ไหนวะทุกคน
ไม่อยากกลับเป็นคนเหรอ
jukebox jukebox
กลับไปที่เดิมเร็ว
jukebox เอ้า
กลับไปที่เดิมเป็ด
jukebox นี่ทุกคนขอ
กลับไป ไปกลับไป
พร้อมยังโหพร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมแล้ว
jukebox ทุกคนชึบ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มานี่มานี่ทุกคนมานี่โอ้โหโลกพึ่งดูดิทุกคน
ไปไหนอะ
โลกพึ่งมานี่มาโลกพึ่งนี่ เดี๋ยวผมพาไปตรงนี้ดีกว่าชึบชึบต้องมาตรงนี้มาตรงนี้แล้วกันทุกคน
พร้อมแล้ว เฮ้ย
ขอ เตรียม
เข้าไปไหน อะไรก็ไม่รู้
ที่ก่อน
มีแผนอะไรด้วย
เตรียมที่ก่อนทุกคนเตรียมที่ก่อน
เตรียมที่ก่อนโอเคโอเคงั้น
ชึบชึบชึบ
เป็ดจะได้กลับเป็นคนแล้วเป็ดดีใจไหม
เป็ดจะได้กลับเป็นคนแล้วทุกคนโอ้โหเป็ดตั้งจากแบบเป็ดไม่ได้เป็นคนมานานแล้วโอ้โห
เป็ดดีใจไหม หมุน วัด
เป็ดหมุนติ้วเอา
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวได้กลับเป็นคนแล้วได้กลับเป็นคนแล้ว
นี่ทุกคน ชึบ T P S A S P โอ้โห
ว้า
ชึบนี่ทุกคน
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เกาะแตกหมดเลย
ไม่เป็นไรทุกคน
ไม่เป็นไร
ฟึบฟึบนี่นี่นี่ทุกคน
ได้กับการที่จะได้กลับเป็นคน
ใช่จะกลับเป็นคนแล้วทุกคนรอแป๊บนึงนะนี่น้อง ชึบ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 
ไม่มีทางน้ำผึ้งอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเป็ด
น้องมานี่ น้องมานี่ชึบชึบชึบ
เป็ดไปทางนู้นเป็ด
ขอ
เป็นแรก
เป็ดแหลกโอเคเลยชึบชึบเดี๋ยวนะทุกคน
เป็ดแหลกวัด
เป็นแรก
ปึ๊บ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 โอ้โหต้องเป็นพิธีหน่อยทุกคนก็ให้น้องน้องเป็ดกระโดดมาตรงนี้ไว้ทุกคนโอ้แหลกแหลกจริงทุกคน
เป็ด
มองขึ้นไปโคตรแหลกอ่ะโอ้โห ชึบชึบชึบโอ้โหปึ๊บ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 โอ้โหปึ๊บปึ๊บโอ้โหแหลกจริงทุกคนเป็นน้องเป็ดแหลกแล้วทุกคนโอ้โหไม่ไหวจริงโห
เป็ดเป็ดนู่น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 
น้องเป็ด
เป็ดต้องกระโดดไปใช่ไหม
ต้อง มอง ล่างๆไว้โอ้โห
แล้วถ้าสมมติเราจุดประตู Nether ตรงเนี้ย
จะได้
น้องเป็ดต้องมองด้านล่างไว้ น้องเป็ดต้องมองด้านล่างไว้
ไม่แหลก ใช่จะได้ไม่แหลกใช่คนชึบชึบ
จะได้ไม่แหลกอ๋อต้องก้มมองด้านล่างนะเป็ด
อ๋อฟึบ ใช่แล้วโอ้โหปึ๊บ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 โอ้โห
คุณนางฟ้าถ้าสมมติผมจุดประตู Nether ตรงเนี้ย
โอ้โห
เราจะไปโผล่ไหน
ไม่อยู่ ไม่ยุ่ง
ไม่อยู่
ไม่ยุ่ง
อ่ะ
what the fuck ไม่ยุ่ง
ลองจุดหน่อยคุณนางฟ้าจุด
ทุกคน ชึบนี่โอ้โห น้องเป็ดไหวไหม
เฮ้ยอ่ะ
น้องไหวไหมโอ้โห
วัดน้ำผึ้งพังเองวัด น้องไหวไหมเป็ด
น้องไหวไหมน้องเป็ดไหวไหมเฮ้ยมีผึ้งด้วยโหชึบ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 น้องเป็ดไหวไหมเนี่ยทุกคน
เฮ้ย แย่แล้วจะทำลายผึ้ง
เอาน้องเป็ดหลุดไปแล้วทุกคนโอ้โหผมว่า
ผึ้งจะโกรธ
งั้น ฉัน ทำให้ ในโลก
โอ้บีไฮ
แล้วกัน งั้นฉันทำให้ในโลกแล้วกันทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผมไปแบบในโลกปกติดีกว่าทุกคน
นี่มันลูกผึ้งนี่
ทั บคิว
จะทำให้โลก
แค่ทีว่าเอฟึบ
ในโลกละกันใช่เออ
ปึ๊บปึ๊บนี่ไงมาตอนคืนพอดีเลยทุกคนพร้อมทำภารกิจทุกคน
อ้าว
ชึบชึบชึบ
หลุดไปแล้ว
น้องพึ่งเราหลุดว่ะทุกคนเดี๋ยวนะเอ้ยน้องเป็ดเราหลุดทุกคนชึบชึบชึบ ชึบ ทุกคนว่าน้องเป็ดเราจะไหวไหมทุกคนโอ้โหชึบชึบโอ้โห แคปซูลทุกคนมันเป็นแคปซูลเลยอ่ะแบบ
อันนี้คืออะไรนี่เขาสร้างให้อ่ะ
ฉันทำให้หมดละ
มีแมงมุมด้วย
ฉันทำให้หมดแล้วทุกคนโอ้โห
เขาบอกว่า ให้ฉันอะไรนะฉันทำให้อะไรนะกุลมโลโบโล
น้องเป็ดน้องเป็ดมานี่
น้องเป็ด ใช่เหรอแล้วทำยังไงให้กลายเป็นคน
น้องเป็ดมานี่มา
มานี่ไปนู่นไปไปไป
เอา ยา
แควแควแคว
โห
แควกแควกไม่มีเสียงแควกแควกด้วยอ่ะเป็ดพูดได้ด้วยอ่ะ
ต้อง ท่ องคาถาด้วย
เราไม่ใช่คนไงแควกแควกอยู่
ต้องท่องคาถาด้วย
ต้อง
มาเอายาต้องท่องคาถาด้วยคาถาท่องว่าไง
พูดว่า ซิกกัมมา5 รอบ พูดว่าซิกกัมมา5 รอบ ตอน
พูดว่าซิกมาห้ารอบ เฮ้ย
ก่อนกินตอนก่อนกินนี่เอาไปฟึบฟึบ
คุณนะ ก่อนกิน เฮ้ยไดโนเสาร์ทีเล็ก
ไปยืนบนนั้นทุกคนไปยืนบนนั้นนี่ทุกคนไปยืนบนนั้นไว้ทุกคนแล้วก็
ไปยืนตรงนั้น
ท่องคาถาอ๋อ
ตรงไหน
ใช่
หรือเปล่าใช่ไหม
นี่เหรอ
อย่าลืมท่อง
อย่าลืมท่อง
อ๋อ
กินน้ำแล้วก็ท่องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่
เย่
โอเค
กินน้ำเลย
let's go
ว่าอะไรนะ
ซิกัมมา
กินนะซิกมาห้ารอบไง
ซิกัมมา5 รอบ
จะยืนรอให้
ทำไม ต้องคำนั้น
โอ้โห ซิกัมมาไงซิกัมมา
ไม่รู้อ่ะก็เขาบอกว่าโอ้โหเร็ว
เอาเวลอ๋อโอเคโอเคโอเคชิก
โอเค
ๆเร็วๆนะ
มาชิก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 มา
กินน้ำด้วยกินน้ำด้วยกินน้ำด้วย
ฮึบอุ้ย
เรียบร้อย
กระดกเร็ว ดูนี่การเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยน 3 2เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนโห
เฮ้ย
เฮ้ย
ไงล่ะโห
กลายเป็นคนแล้วคุณ
ไงล่ะไงล่ะโอ้โห
อะไรนะ นางฟ้าเย้ไหนไหนไหนดูซิตัวจริงไหมตัวจริงไหม
แต่ว่า
เฮ้ยเจ็บ
เฮ้ยตัวจริงตัวจริง
ฉัน ต้องไปละ
โอ้ยเจ็บ
แต่ว่าฉันต้องไปแล้วโอ้โห
ตัวจริง
แต่ว่าฉันต้องไปแล้ว
ฉันต้องไปแล้วเอาไปแล้วเหรอ ขอบคุณมากเลยนะครับ
บายนะ
เนี่ยเขาไปแล้ว
คุณเทพธิดาคุณนางฟ้าที่มาช่วยให้เขากลับเป็นเหมือนเดิม
ใช่แล้วทุกคน
หลังจากที่โดนคำสาป
ใช่ขอบคุณ
ชึบชึบ
ของผึ้งแล้วกลายเป็นเป็ด
มากเลย
โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ของไว้
เอ้ย
ผ่าน
นี่โอ้โห
ห่านนั่นแหละใช่เหมือนเป็ดอยู่
ของ
ไม่เคย
บาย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 
ที่ระลึก
อ๋อประตูวาร์ปไง
ของที่ระลึกโอ้โห
บายบายครับ
บ๊ายบา
ของที่ระลึกอ๋อ
ย
ฉัน
บาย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 
ไปละ
ขอเลยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
บายบาย ไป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 ที่ขวา
นี่อันนี้ไปด้วยอ่ะอันนี้ไปด้วย
ของที่ระลึกฉันไปแล้วบาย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 อันนี้โ
ของที่ระลึกปุ๊บนี่เอาอันนี้ไปเลยของที่ระลึก
น่นน่ะ
ของที่ระลึกเอาทุกคนเอาไปหมดเลยปุ๊บนี่แล้วก็ตัวนี้ด้วย
มีปลาด้วยโอ้โหของที่ระลึกเยอะจัง
ของที่ระลึกโอ้โห
นนลองตีเขาหน่อย
ว้าว
ไป จริงละโอ้โห
อุ้ยตีเองเจ็บเองด้วย
ไปจริงแล้วทุกคนโอ้โหฟึบฟึบสวัสดีครับนี้ก็บ๊ายบายนะครับจุ๊บจุ๊บ
เอาเลยคนไปจริงแล้วบ๊ายบายครับเย้
ผีเสื้อ
ฟิวฟิว
เดี๋ยวก็ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปเลยปิด
เมียว
ฟิว
คลิปเลยกลายเป็นคนแล้วปิดคลิปเลย
โอเค
ปิดคลิปเลย
ฟิว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราบีซีเคแล้วก็นีจังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคน